สามราศีช่วงนี้มีปากเป็นทรัพย์พูดยังไงได้อย่างนั้น ตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าราศีเมษเป็นที่เรียบร้อย มีสามราศีที่ช่วงนี้มีปากเป็นทรัพย์ ค้าทำมาค้าขายเก่งพูดจาราบรื่น มีแต่คนนิยมชมชอบ ตามที่ได้พยากรณ์ไว้ทั้งสามราศีดังนี้ ได้แก่ราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ช่วงนี้ปากทำเงินทำทอง ใครทำงานเน้นด้านการสื่อสารและเจรจา จะทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง คนที่ทำอาชีพด้านค้าขายโดยเฉพาะแบบออฟไลน์ โดยเน้นการทำป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อเรียกลูกค้า คนทำงานประจำช่วงนี้ให้ใช้วาจาเพื่อเกิดประโยชน์มากที่สุด จะมีแต่ความมั่งคั่งและความมั่นคงด้านต่างๆ ยิ่งคุยกับผู้ใหญ่ท่านจะยิ่งเอ็นดู แต่ก็อย่าลืมกระเช้าติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ เจ้าของกิจการยิ่งคุยกับบริวารมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น แนะนำก่อนสื่อสารต้องมีสติปัญญาทุกครั้ง แล้วจะเกิดผลดี ช่วงนี้อาจมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ไม่หนักวางใจได้ เน้นเติมสติปัญญาให้กับตัวเองมากที่สุด มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่จะหลั่งไหลเข้ามาจากโชคลาภ ส่งผลให้ได้ใช้เงินเกินตัว คนที่กำลังหางาน มีเกณฑ์ได้งานที่เร่งไว้สูงมาก ราศีต่อมาได้แก่ราศีสิงห์สำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายน ช่วงนี้รายได้โอกาสเข้ามามากขึ้น ช่วงนี้พูดอะไรมักได้แบบนั้น เนื่องจากช่วงนี้จะมีความตรงไปตรงมา ทำให้มีคนสองกลุ่มที่จะเกิดขึ้น คือคนที่ชื่นชอบกับความตรงไปตรงมา กับกลุ่มที่อ่อนไหวอาจทำให้เกิดมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นโฟกัสแต่สิ่งนั้นๆเท่านั้น ยิ่งสื่อสารกับบริวารจะดีมาก มีเกณฑ์ได้รับของขวัญจากบริวาร มีเกณฑ์จะได้ร่วมลงทุนกับคนเยอะ จึงควรเลือกคบหากับคนดีๆ ข่าวดีที่รอคอยจะเป็นจริง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้ ให้ชะลอเรื่องการลงทุนชั่วคราว แนะนำให้กราบไหว้ขอพรกับพระพรหม จะทำให้ชีวิตราบรื่นมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีมาก การตัดสินใจมีความแม่นยำมากขึ้น ช่วงนี้การงานการเงินดีในทุกๆด้าน แต่อาจจะมีคนที่หมั่นไส้เราได้ จึงให้เมตตาเขาให้มากๆ การดีลงานมีความราบรื่น มีเกณฑ์ได้รับข้างดีจากการเจรจา เป็นช่วงที่การสื่อสารค่อนข้างที่จะดีมาก มีโอกาสมีชื่อเสียงช่วงปลายเดือน มีโอกาสได้รับโชคใหญ่ ด้านความรักช่วงนี้เนื้อหอมมาก แต่ก็จะขอเตือนเรื่องภูมิแพ้อากาศและเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านอีกด้วยค่ะ